วันก่อนครับ พอแล้วเว้ย Vlog PP25 ในวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์วันนี้เราจะมาขอเสนอมุกเสี่ยวๆเพื่อต้อนรับวัน valentine ที่จะมาถึงในวันศุกร์นี้ จะเสี่ยวปกติก็หาได้ทั่วไปเราจะมาเสี่ยวบวกเนิร์ดกัน โดยมุกพวกนี้ก็จะรวบรวมมาจากที่ ได้คุยกับเพื่อนตอนทุนตั้งแต่อุ้ยกี่ปีแล้วไม่รู้ 6-7 ปี นานมากไม่ได้ไปหาใหม่เราก็ขุดของเก่าๆมาใช้กันแหละ ว่าแล้วไปฟังมุกเสี่ยวๆเนิร์ดๆมาประกอบภาพกันเลย
หนึ่งอะตอมของรอเรือคือกอไก่ บวกกับใจหนึ่งดวงที่ห่วงหา เติมไม้หันอากาศหนึ่งตัวเต็มอัตรา เกิดปฏิกิริยารักเธอหนึ่งโมเลกุล ความเร็วต้นมีมากมายอยู่ภายนอก มิอาจบอกเป็นความเร็วสัมพัทธ์ได้ มีแรงโดนเข้ากระทำอยู่ภายใน บอกกับใจมีความเร่งเข้าหาเธอ กราฟห่วงใยเพิ่มทุกวันความชันหนึ่ง กราฟคิดถึงเป็นเส้นตรงค่าคงที่ กราฟห่วงหาลู่เข้าใจใกล้ลอนที กราฟความรักเพิ่มทวีที่เอ็กซ์โป ฉันรักเธอเป็นหนึ่งความสัมพันธ์ เรียกฟังก์ชันเพราะมีเราเพียงหนึ่งคู่ ส่งจากฉันหนึ่งต่อหนึ่งและ into ให้ความรักทุกอณู onto เธอ อยากให้เธอได้ลองเขียนตามช้าๆ เขียนไปว่า x กำลังสองลบหนึ่ง บวกด้วย y กำลังสองเปรียบคิดถึง จากนั้นจึงเอาทั้งหมดคูณ3ที คือด้านซ้ายต่อไปนี้คือด้านขวา 8อยู่หน้าและต่อมาหารด้วย4 x คูณกันสักสองครั้ง y 3ที ทั้งหมดนี้บอกเธอไว้ไม่เปลี่ยนแปลง บวก0คูณ11ลบ17กำลัง4 มอด3แล้วหาร e บวกลบฟรีรากที่พาย ลิมทีที่อนันต์ค่าความชันคูณโคไซน์ diff x เทียบกับ y ของลอนไซน์อนุพันธ์ มินแม็กซ์จุดวิกฤต สัมประสิทธิ์การผกผัน ปฏิยานุพันธ์เลฟรีมานความกว้าง n แรงฟูลนูลสเปซคำนวณเดจหาไอเกน เช็คอินดิเพนเดนต์สแปนเป็นมิติ i คำนวณทุกหนทางลองทุกอย่างที่ทำได้ แต่ยังไม่เข้าใจค่าเท่าใดความรักมี